ถอยไปเรื่อยๆนะครับถอยครับ นั่งลงนั่งลงก้มลงหน่อยก้มลงหน่อย แถวท้ายๆไม่ต้องแถวที่สามไม่ต้องแถวที่สามก้มหัวพอ แถวหนึ่งแถวสองนั่งลง
สำหรับท่านที่จะคล้องหัวนะครับนั่งลงเลยนะครับ
ต้องไปเรื่อยๆนะชาลีตินะครับนะชาลีติ
นั่งลงแล้วชูกระเป๋าสตางค์
ท่องคาถาด้วยนะครับนะชาลิติท่องคาถาด้วยนะครับนะชาลิติ
ขณะที่พระครูบาคล้องหัวท่องคาถาไว้นะครับณชาลีติณชาลีติ
อย่าซ้อนมากนะครับไปต่อท้ายๆก็ได้นะครับ